สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ผมถืออยู่นะครับก็คือต้นกล้าผักหวานป่านะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นต้นใหญ่แล้วนะครับเห็นไหมครับ ผักหวานป่า เห็นนะครับวันนี้จะพามาชมวิธีการปลูกผักหวานป่านะครับด้วยต้นกล้านะครับต้นกล้าเนี่ย ถุงนี้เราใส่ไว้2เมล็ดได้2งอกเลยได้ก็2ต้นเป็นต้นกล้า ทำไมต้องใส่2นะครับใส่2 3ก็ได้ครับ ก็ใส่เยอะก็ดีเผื่อว่ากันเขาไม่รอดนะครับเขาก็จะได้มีอย่างน้อยๆก็จะมีเป็นหลักไว้เนาะ โอเคนะครับนี่เราก็ปลูกเสริมนะครับแต่ละปีเนี่ยปลูกเสริมรุ่นพี่เขาไว้นี่ถือว่าเป็นรุ่นพี่นี่เป็นรุ่นน้องนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผักหวานป่าเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นยอดที่สวยนะครับ ใบใหญ่ๆเนี่ยครับเห็นไหมครับผักหวานป่า ใบใหญ่ยอดเหลืองใบใหญ่ ใบใหญ่ๆเลย ใบใหญ่ๆอย่างนี้ ยอดเหลืองใบใหญ่บ้านหมอสระบุรีนะครับโอเคนะครับยุงเยอะมากเลยช่วงเย็น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยุงเยอะมาก นี่ครับเราก็ได้ต้นกล้ามาแล้วก็มีคัตเตอร์ แล้วก็มีเสียม นะครับ ต้นกล้าเดี๋ยวเตรียมลงหลุมนะครับคัตเตอร์เอาไว้ทำไมคัตเตอร์ก็เอาไว้กรีดถุงครับ เวลากรีดก็กรีดเบาๆนะครับคัตเตอร์ต้องคมกรีดเบาๆอย่าให้ถุงเขาขาด กรีดเบาๆแล้วก็อย่าให้รากเขาขาดนะครับอย่าให้ตุ้มดินเขาขาดก็แล้วกัน นี่ครับเห็นไหมครับได้ออกมาเป็นอย่างนี้ มาแล้ว ดูนะ เห็นไหมครับ ได้ออกมาอย่างนี้ครับ อย่างนี้เดี๋ยวก็เตรียมหลุมไว้ นะครับเตรียมดินให้เรียบร้อยนะครับ โอเค นี่ครับ พื้นที่ที่เราจะปลูก หลุมนี้มันมี รุ่นพี่เขาอยู่แล้วนี่ครับผมปลูกไว้นะ1ต้น2ต้นนี้ของปีที่แล้วนะครับเนี่ยผักหวานป่าไม่ใช่ว่าจะโตกัน ง่ายนะมันโตยากอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย1 ปีแล้วเนี่ยแต่บางต้นก็สูงริ้วเลย มันอยู่ที่ ความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ของต้นกล้าด้วยนะครับ นี่ครับผมก็เตรียมหลุมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ขุดหลุมไว้ให้พอดีพอดี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เลี้ยงเขาก็จะมีชะอมครับต้นนี้ ชะอม2ต้นเลย หลุมนี่ก็ ทำผสมดินปรุงดินไว้เรียบร้อยแล้วดินเขาดีอยู่แล้วครับตรงนี้ เพราะว่าผมใส่ ใบก้ามปูหมักบำรุงดินไว้เรียบร้อยแล้วถ้าดินเราพร้อมนะครับดินพร้อม ปุ๋ยพร้อม อุปกรณ์พร้อมพืชพี่เลี้ยงพร้อมมันก็สะดวก นะครับส่วนพืชพี่เลี้ยงที่อยู่ใกล้ๆเราก็มีนะครับ พืชพี่เลี้ยงที่อยู่ใกล้ๆเราก็จะเป็นต้นตะขบนะครับ ต้นตะขบนะ ตรงนี้หลุมปลูกแล้วก็ใช้เสียมขุดเรียบร้อยเลยก็วัดให้มันพอดี เนาะวัดพอดี ตอนกรีดแล้วก็คัตเตอร์เราก็ต้องคมนะครับ คัตเตอร์ต้องคม ระวังอย่าให้ตุ้มดินแตก อันนี้ก็อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะว่าผมถ่ายไปด้วยเนาะทำไปด้วย ระวังอย่าให้ตุ้มดินแล้วก็อย่าให้รากแตกนะครับ เพราะว่า รากฝอยรากอะไรเขาอาจจะเริ่มงอกแล้วเนาะ ค่อยๆค่อยๆแกะ นี่ เห็นไหมครับราก นี่ครับรากเขางอกออกมาแล้วเห็นไหมครับ รากขดแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่รากขดแต่ก็โอเคอยู่ครับแต่อย่าให้ขาดกันแล้วกันเนาะ ขาดถามว่ามันจะตายมันไม่ตายหรอกครับแต่ว่ามันอาจจะชะงักการเจริญเติบโตเนาะ ยุงก็เยอะมากเลยแล้วก็ค่อยๆเอาลง นี่ครับ ลงก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็เอาดินกลบ ดินเราดำไหมครับดินสวยดินดำดินดีอยู่แล้ว เพราะว่าดินเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาลงใหม่เลยผมปรุงไว้ดีแล้วครับตรงนี้ ผมปลูกผมปรุงไว้ดีแล้ว พืชพี่เลี้ยงเขาก็มีครับพืชพี่เลี้ยงก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นชะอมนะครับโซนนี้ นี่เสร็จแล้วครับแค่นี้แหละไม่ได้ยุ่งยากนะครับวิธีการปลูกมันไม่ยากครับแต่ว่าการดูแลนี่แหละ สำคัญมากการดูแลการเอาใจใส่ นี่ครับเราก็ต้องมีนี่ด้วยครับ ตะกร้ามาครอบให้เขากันแมลง บังแดดให้เขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือข้างบ้านผมเนี่ยไก่เยอะ ไก่เพื่อนบ้านเยอะไก่มันจะมาเขี่ยนู่นก็ยังอยู่นั่นไล่ก็ไม่ไปนะ โอเคครับเนี่ยก็เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งหลุมครับ มีหลายคนถามมานะครับว่าผักหวานป่าเนี่ยถ้าไม่มีพืชพี่เลี้ยงนี่เขา จะรอดไหม ก็ตอบได้เลยนะครับว่าอาจจะรอดแล้วก็ไม่รอด แต่ถามว่าการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะช้ามากๆถ้าไม่มีพืชพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็โอกาสตายสูง พืชพี่เลี้ยงเนี่ยของผมเนี่ยก็จะเป็นชะอมเป็นหลักตรงนี้ เป็นพืชพี่เลี้ยงระยะสั้นนะครับแล้วก็จะมี ตะขบนะครับมีตะขบแล้วก็มีมะขามเทศนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยงระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ นี่ เห็นไหมครับเห็นรากพืชพี่เลี้ยงไหม รากชะอม อันส่วนไอ้ต้นนี้ ที่ผมเพาะปลูกไว้เมื่อ เดือนที่แล้วนี่ครับปลูกด้วยเมล็ดงอกในต้นนี้นะครับ นะ แล้วก็กรีด ค่อยๆอย่าให้ตุ้มแตกอันนี้รากเขายาวแล้วก็ระวังให้ดี ก็คือแกะให้ระวังที่สุดอย่าให้รากขาด ค่อยๆ รากฝอยเขาจะเยอะมากนะครับผักหวานป่าเนี่ยนี่ขาดแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็สร้างรากขึ้นมาใหม่ ไม่เสียหายเท่าไหร่โอเคครับเห็นไหมครับ รากพวกนี้เขาก็จะไปเกาะกับรากของพืชพี่เลี้ยงนะครับ ค่อยลงจะให้ตุ้มแตก กลบนี่ดินเห็นไหมดินใบก้ามปูเนี่ย ใบก้ามปูหมักเห็นไหมครับ ถ้าจะให้ดีเราต้องเตรียมพืชพี่เลี้ยงก่อนนะครับเตรียมพืชพี่เลี้ยงให้เขาก่อนอย่างที่ผมเนี่ยผมก็มีไว้แล้วเนี่ยปลูกไว้ นะครับก็จะเป็นชะอม นี่ ก็เป็น2ต้น3กับต้นนี้อันนี้รุ่นพี่ครับ โอเคแค่นี้แหละครับแล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับถ้าเขาแห้งจะให้แห้งเลยถ้าดินแห้งไปเลยนี่หลายวันเนี่ยมันก็โอกาส เนาะเขายังต้นเขายังเล็กอยู่ต้องบำรุงน้ำเขาหน่อยหวานป่าชอบ อากาศแล้งหน้าแล้งนะครับใช่ครับเพราะว่าถ้าต้นเขาโตแล้วอ่ะเขาไม่ตายแล้วครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าปล่อยให้แล้งแห้งเนี่ยไม่รอดครับ แล้วก็จะมีตะกร้าครอบไว้ กันแมลงแล้วก็บังแสงให้เขาได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่บ้านผมอ่ะ ไก่มันเยอะนะครับไก่ข้างบ้านเยอะตัวเองไม่เลี้ยงหรอกครับเพราะว่าเราปลูกของพวกนี้เราจะเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ไม่ได้ครับ แต่เพื่อนบ้านเขาเลี้ยงก็ไม่รู้จะทำไงโอเคนะครับเนี่ยเสร็จแล้ว1หลุมอีก1หลุมครับ ยางมอไซค์เก่าเนี่ย ก็เอาไว้ เวลาเราบำรุงดินเราอะไรนะรดน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ไหลออกนะครับอันนี้ ซื้อมาในเส้นละ2 บาท นี่เห็นไหมครับโอเคเรียบร้อยแล้วอีก1หลุมครับ ตรงนี้พืชพี่เลี้ยงเขาก็จะเป็น ตะขบ นั่นอีกทีนึงนี่ชะอม ลงตรงนี้เสริมตรงนี้นี่ก็จะเป็นที่ผมเอาลงไว้เมล็ดงอกนี่เริ่มงอกมา ส่วนอันนี้ยังไม่สลัดเมล็ดเดี๋ยวปลูกเสริมกันไป รากเขา รากงอกเวลากรีดก็ต้องระวัง ถ้ามันนั่นไม่ได้ก็ ต้องระวังให้มากที่สุดเลย เบาๆใช้เวลาสำคัญมากเลยตรงนี้ ค่อยๆอันนี้อาจ จะไม่เท่าไหร่เพราะว่าผม ตั้งกล้องถ่ายไปด้วยแล้วก็ ทำไปด้วย ดินที่เราเอา เพาะเมล็ดเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นดินเนี่ยครับออกเหนียวๆหน่อยเนี่ย ดินเหนียวๆข้อดีของดินเหนียว นี่ก็คือเวลาเรา ใช้มีดกรีดถุงถุงเขาจะไม่แตกครับถ้าเป็นดินทรายหรือดินร่วนอะไรพวกนี้โอกาสที่ ตุ้มเขาจะแตกดินเขาจะแตกก็จะ มีความเสียหายให้กับ รากเนาะ เรียบร้อยแล้ว กบ นี่เสร็จแล้ว งาม ก็พามาดูนะครับวิธีการปลูก ผักหวานป่านะครับด้วย ต้นกล้านะครับก็ฝากติดตามให้กำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเราจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆนะครับออกมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ ปลูกง่ายๆครับแต่การดูแลนี่แหละมันจะเป็นปัญหาในอนาคตหรือเปล่า <laughs> เนาะ มันมีปัจจัยหลายอย่างองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้โตหรือเปล่าการดูแลการ ใส่ปุ๋ยการรดน้ำนะครับ พืชพี่เลี้ยงก็สำคัญเป็นองค์ประกอบต่างๆที่ ประกอบกันทำให้ผักหวานป่าเราเจริญเติบโตได้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ครับก่อนปิดคลิปนะครับก็จะมา ดูว่าในหนึ่งหลุมเนี่ย หนึ่งชุดของการปลูกเนี่ย ผมมีค่าใช้จ่ายอยู่เท่าไหร่นะครับแต่ละสวนก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ต้นพันธุ์ถ้าเราซื้อเข้ามานะอันนี้ผมปลูกแบบ ต้นกล้า เนี่ย2ต้นเนี่ย30 บาทครับ30 บาทแล้วก็จะมีพืชพี่เลี้ยงเป็นชะอม10 บาทเป็น40นะครับ40 บาทแล้วก็มีดินปลูกนะครับ ดินปลูกเป็นดิน7ถุงร้อยนี่แหละผมตีสัก20 บาทอ่ะดินปลูกเนาะ20 บาทเลย20 บาท30 40 50 60 60แล้วก็จะมีตะกร้าอีก ตะกร้ากับ ล้อรถ นะครับ ล้อรถมอเตอร์ไซค์เก่ายางมอเตอร์ไซค์เก่าเอามาล้อมไว้ ก็ตีซะประมาณ70 บาทเลยหลุมเนี่ยอ่ะครอบไว้ ตัวเลขกลมๆเลยประมาณ70 บาท ครับเต็มที่เลย70 บาทครับ70 บาทแต่ถ้าเราอยากประหยัดเราก็ปลูกด้วยเมล็ดงอกเหมือน EP ก่อนที่ผมทำไว้ ลดต้นทุนจาก70 บาทเลย หักออกไป30 บาทเลยตรงนี้ ก็จะเหลือไม่เกิน45 บาทครับเมล็ดงอกหนึ่งก็ เมล็ดหนึ่งก็บาท2 บาทนะครับ เนี่ยลบออกไป30 บาทเลยจาก70ก็จะเหลือประมาณ40ไม่เกิน45 บาท นะครับอันนี้ก็คือค่าใช้จ่าย ต่อ1หลุมที่เราปลูกโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เผื่อเป็น ไอเดีย ให้กับหลายท่านที่อยากจะ ปลูก ผักหวานป่านะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกด้วยเมล็ดงอกหรือปลูกด้วยต้นกล้าหรือปลูกด้วย กิ่งตอนนะครับโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว